กูจะได้นอนไหมเนี่ยคืน นี้
Well, that has certainly made things interesting.
มาดิ กูจะได้ไอ้บอลโอ้ไม่ยิงว่ะ
Brilliant interception.
โอ้ เฮ้ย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  แวนไปหน่อยงั้นงั้น
He's left his man.
งั้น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  ขอจบเกม ก่อน
Oh, that is asking for trouble.
เฮ้ย โอ้ย ว่าแล้ว
Oh, Barcelona!
โอ้
Great header, made it look easy.
โหเมื่อ กี้เกมเมื่อกี้ก็แพ้เอา1,700ว่ะเอา
That was
จัดต่อครับจารย์
แล้ว เจอ1,700ว่ะ รู้เรื่องขอบคุณคุณเซอร์คุณดิ่งนะฮะ75ดอกขอบคุณด้วยนะครับผมใครมาใหม่จะมีดาวฟรีครับลองกดที่รูปดาวกันได้หรือว่าใครมาดูบ่อยก็ลองกดที่รูปดาวได้นะจะมีดาวฟรี75ดวงนะครับผม หลัง5ว่ะ5 2 1 2มา เจอศึกสายเลือด1,700ครับผม เดี๋ยวรู้เรื่องอยากเจอแรงเยอะเนี่ยวันนี้โหดบอกเลยวันนี้โหดนะอยากเจอ1,800 200ดาวครับโอ้โหไม่อาชีพว่ะ1,800 200ดาวเกมนี้เอาหน่อยเว้ยเพื่อ 200ดาว
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ชื่อโค้ชเลย ครับ ปีเตอร์ไซเลอร์เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ พรุ่งนี้รู้
Doesn't get a whole lot better than this.
ให้ทุกคนขอกำลังใจนะครับขอคนละหนึ่ง
The conditions are utopian.
หัวใจขึ้น 1,800ด้วย ตั้งสติก่อนครับผม
Sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มา ไป เน้นหน่อยครับดอกนี้เน้นหน่อย อย่าเพิ่งส่งดาวมานะทุกคนอย่าเพิ่ง ส่งดาว
Joining this is Christine
เร็วมาดิ
FC ครับ
มาดิ
and the goes for goal!
ขอบคุณนายเกียงศักดิ์นะขอบคุณ 75ดวงครับผม
Oh, what a wonderful stop!
ขอบคุณด้วยนะครับผม
Well, what can I say?
สวัสดีด้วยครับมาเกมนี้ขอเอาหน่อย
Truly wonderful goalkeeping.
คิมิกคิมิก
สวัสดีครับผมชื่อกี้อยากเล่นกับพี่จังครับแต่ไม่มีโอกาสเลยผมขอโอกาสเล่นกับพี่ได้
Messi.
เดี๋ยว
ไหม
มาซะยาวยืด เลย
Albert Herrera.
เดี๋ยวไว้หลัง stream ก็ได้นะฮะยังไงทักมาในเพจก็ได้นี่เฟซอ่ะ
Messi.
ทุกคนอย่าเพิ่งส่งดาวนะครับอย่าเพิ่งส่งดาวขอเกมนี้ก่อน
Kimmich.
เดี๋ยวไว้หลังไว้ส่งตอนหลังจบเกมนะ
Mbappe. Messi.
ขอเน้นๆเลย
สู้ๆครับจาน
จัดไปครับผม
Mbappe.
ขอบคุณเฟอร์ดินานด์นะขอบคุณ75ดวงนะครับผมนี่ไงโอ้โหกูขึ้นไม่อ่านมันดิ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งส่งโอ้บอกพอบอกอย่าเพิ่งส่งแม่งส่งกันจัง
Has he picked him out?
1800มาเน่
เฮ้ยคุณพ่อพี่อย่าเพิ่งส่งเฮ้ย
Loose.
ขอจบเกม ก่อน
Oh, that is asking for trouble.
เฮ้ย โอ้ย ว่าแล้ว
Oh, Barcelona!
โอ้
Great header, made it look easy.
โหเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ก็แพ้นะก่อน
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
1,800 อ่ะโอ้ เอาแล้ว
I think when it comes to the aerial department,
โอ้โห เอาหน่อยเว้ย
this fella is definitely no slouch.
เวลามีเยอะผม กูจะได้นอนไหมเนี่ยคืน นี้
Well, that has certainly made things interesting.
มาดิ กูจะได้ไอ้บอลโอ้ไม่ยิงว่ะ
It's a brilliant interception.
โอ้ เฮ้ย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 
Real chance!
เฮ้ยรู้จักป่ะลุยดิอาร์ต
Goal!
มาดิ
That was a given.
นึงเลย
It always was.
โอ้
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to intercepting stats.
ชุลมุนครับ ผมจังหวะเมื่อกี้ โอ้โหได้ บอลมาไงไม่รู้ครับผม แต่ว่าได้มาแล้ว
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price.
1-1แล้ว เว้ย ไอ้
They deserve to.
วีระ ไอ้ วันทู
And that has added a whole new complexion to the game.
วันทู ลุดลุด มาดิ
Well,
มาดิควายส่งรู้จักเปล่าโอ้ย
there's resilience. And the finish!
เอาแล้วเครื่องกูติดแล้วมา
Well, that was inventive and speculative, but the thought process was a little sloppy on the attempt.
โอ้ใครส่งด้วย บัปเป้มึงบักไป จังหวะนี้ ลูกบักมาก่อนครับผมไป
Albert Ferrer.
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ โอ้ยเนย์ม่าไอ้เมสซี่ไอ้เวน ผมลืมบอลจบเลยทุกคนเขาไม่ได้ดักเลยนะเมื่อกี้แบบเอาชิบหายบัป เป้วิ่งโอ้โห
There's a long ball.
โอ้ เกินโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Got through to him. He's behind the shot!
โอ้โห โอ้
Goal!
เสียจากเมสซี่เลยเมื่อกี้โอ้โหสะดุดบอล
Into the lead once more.
อ้าวพี่เป้อ่ะพี่เป้อ่ะเฮ้ยมันกอดอกว่ะ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
โอ้โห โดนบัปเป้แอคใส่ว่ะ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it.
โอ้ เกิน โอ้ มึงไม่ โอ้โหอีกแล้ว
And that was a good example.
โอ้โหไม่จ่ายเสียอีก
Great contact, and the keeper had very little chance.
เดี๋ยว โอ้พอเกมนี้กูต้องการแต้มมึงไปจ่ายเสียอีก
Barcelona go into the lead.
เวน
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
เอ้ยเกือบไปเกือบ ไป
That's what he's paid to do. Played back in.
เออสวย
Messi. That intervention was very necessary.
สวนเพื่อน ไปจอนชาวไรแทงเพื่อนแทงเออเป้ติดเครื่องบ้าง
Neymar.
มาแหวนไปหน่อยแหวนไปหน่อยงั้นงั้น
Helps available out wide. He's left his man.
งั้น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 
Has a pop!
นี่ นี่
No mistake!
นี่ไปมือตั้งอย่างนี้ fake shot
Something that'll really move the crowd because they dug in deep then and they've got the level.
เอ้ยลืมแหวนว่ะ โอ้ลืมแอค นี่ fake shot เกี่ยวบอลหลบครับฝีมือล้วนๆครับโอ้
Well, how's that for a class finish?
เอ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ
Ah, that's just clever.
เอ้ย
Made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
ยังไงยังไงจาน ยังไงโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งมุนอย่า เพิ่งมึนอย่าเพิ่งมึนเอ้ยเอ้ยหลอกหยอกอะหลอกหลอกอะ
Very nice. Rashford! Oh, that's a fine save!
เอ้ย มาดิ
Rashford is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
เฮ้ยเฮ้ยเดวี่ เฮ้ยเอาดังไม่ทัน
A lovely little footballing moment.
นี่เนต้า สวย โดนกูแน่เพื่อนเดี๋ยวกูพาไปแว้นให้ ดูเอ้ย
Played out wide.
ตามหน้าเอ้ย
And the assistant referee rightly gives him offside.
เฮ้ย มาดิ เกมนี้เจอ1,700ด้วยทุกคนตัดสินขึ้น1,800นะ เราจะทำให้เขาตก1,700ให้ได้ครับผมไป ซ้าย โอ้โห ออกไปเออ
Throw it.
มาหน่อย โชว์กันโชว์กันทุกคนไม่เป็นไรครับเสมออยู่ไม่มีเสียไม่ได้เสียหายนะ
Vieira.
ขวามา ขวามาเออมันต้องอย่างนี้ตามสั่งขวาตามสั่ง
And it's Albert Ferrer.
ไปมาดิตบไปโอ้รับหน้านิดเดียวโอ้แม่งทันด้วยนะ
Messi. And the assistant referee has his flag raised for offside.
โอ้ทันด้วยเมื่อกี้ โอ้มี challenge 200ดาวนะ1,800 200ดาวผม เอ้ยเกือบไปเกือบไป
Hernandez. Mbappe. Back into the middle.
เฮ้ยเอ้า เอ้ย
It's one!
โอ้แม่ง
Oh, denied brilliantly!
ยังไง
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
โอ้ไม่ ได้ดักเสาสองไม่ได้ดักเสาสอง
Messi plays it short.
โอ
Great leap!
้
They score!
จบเลยไม่ได้ดักเสาสองเชี่ยกูโดนนาทีบาปครึ่งแรกสอง
What a great header, got
Plenty on that.
โอ้โหไม่ได้ดักทุก
Yeah, I must work with that more than anyone else on the pitch.
คน โอ้เป็นที่ไผ่
And that is going to be the final action of the first half.
เสียละงานยากเลยทุกคน
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
หา แลนมาลงลุมออกไป
I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
โอ้ใครดีวะแม่ง กูไม่มีสำรองด้วยโอ้
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
เตดี้ไม่ฟิต เอาทุกคนไหนๆก็ไหนๆ แล้วถอดตัวรับออกแม่งเลยทุกคนไม่ต้องลง
that the next one
แล้วเวียร่ามึงไป
will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
เปิดหน้าแรกครับ
how the teams pick up in the next period.
ผมเปิดหน้าแรกไม่มีกลางรับครับผม playmaker มาให้หมด หน้าเดียวต้องชนะครับผมเกมนี้ เอาหน่อยเพื่อน อ่ะเอาเว้ยกูไม่ได้เคลียร์ไปเอ้ยถอย
And the action is back underway.
ตอนนี้ 3-3แล้วนะฮาแลนด์ตอนนี้ฮาแลนด์ยิงไปลูกหนึ่งนะ
So, 45 minutes to turn it round.
มาผม เอ้ยยังไง กาบี
It's Makelele.
ไม่มีกลางรับนะครับทุกคนตอนนี้ ไปครับผมมาเกล
Makelele.
เลย สวยไป
And here's Rashford.
สวน
It's broken loose.
ไปฮาแลนด์ โอ้
Rashford
มึงใจ
really got caught in a trap there,
ไอเวนโอ้โห
and he just couldn't get out.
จังหวะต้องการประตูมึงจ่าย
Kimmich.
เทโอ
Can he finish?
เนต้าโคบสวย ไป
Gets the chance to cross.
ไป ใส่นี่แหละที่รอคอยจังหวะนี้แหละสวนครับ
Oh, no, that's not the ball he wanted.
เคาน์เตอร์ attack
Looking to break out here.
เคาน์เตอร์โอ้โหนี่แหละที่รอคอยเป้ไอ้เป้ไอ้เป้
Mbappe. Oh, he's broken through.
ไอ้เป้ไปไปนี่ที่กูรอคอย รออยู่ รู้เลยว่าเป็นยังไง
That was glorious.
พาไปแว้นให้ดู
Pinpoint accuracy.
ไอ้
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
3-3 เตโอเตโอเอ้ยเพื่อนโอเคครับผม
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
ไปครับผมมา ไม่ต้องเปลี่ยนเทคนิคไม่ต้องเปลี่ยน
Quite a thriller this one's become.
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show,
ซ้าย มา เดี๋ยวรู้เลยฟอร์ม แชมป์เป็นยังไงเดี๋ยวรู้ เลย
it could go either way.
นี่ เดี๋ยวรู้เลย
He scored!
รู้จักต่อหางเล่นนะครับนี่
And the game is well and truly turned on its head.
เออริง มาดิ
What a super header, dispatched beautifully.
นี่ไงออกแล้วสองคนแล้วหนึ่ง หัวใจครับผม
Look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header.
มาดิเปลี่ยนมาให้หมด
If you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully met, it really was.
เปลี่ยนมาให้หมด โอ้หน้าสี่มาเลย มา
Barcelona are able now to make their substitution.
คิมิก คิมิก
It's been on the cards for a few moments now.
เฟอร์นัน เฟอร์นันเฮ้ยยังไงยัง
It's going to be a double change then.
ไงยังไง
Well, this is what we've been waiting for.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
No doubt as to who has the momentum here now.
ถอยก่อนถอยก่อน
The only doubt is how many is coming.
เต โอเตโอ ยังไงยังไง
Out towards the flank.
ยังไงเรียบร้อยดิฉกไหมฉกไหมโอ้โห
That's nice. Aimed in towards the centre.
ฮาแลนด์กูอยู่ไหนแม่งชนไปฮาแลนด์ กู
And that has been cleared.
แป้กูอยู่ไหนเป้เป้ไอ้เป้
This is exactly the approach they have to take now, Peter.
ไอ้เป้ ไป ไป
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ไป ไป
They just have to hold everything
ไป เอ้ยโอ้
3 28At it and
hope for a break.
เฮ้ยกดค้างกดค้างเชี่ยอะไรบอลค้าง เตโอเตโอไหนวะ กาบีไปเตโอเฉย เอ้ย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 โอ้โห
Managed to get it away.
เอาขอสวนหน่อยครับ ขอสวนได้ไหมครับไป
Messi drives it forward.
ขวาโอ้โหหาหลังจ่ายนิดนึง โอ้
And no,
เรา ได้ สวนอยู่แล้ว
that is pretty much the end of that.
เฮ้ยเปลี่ยนอีกเพื่อนเปลี่ยนอีกอะเอามา เปลี่ยนให้หมด ทุกคนเรามีใครเปลี่ยนบ้างวะเอาครับออกไปผู้บอกมา โอ้ คนอีกนิดเดียวผมจะถึงเส้นชัยนะครับ นิดเดียวอันไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุก คน
Jordi Alba. And here's Rashford.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีหมู จักเนต้าเปล่ารู้จักเปล่า
Well played, he saw that coming. Keep calm and carry on.
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
That's the job in a nutshell now.
เต้นทำดาว10 นาทีอีก5 นาทีทุกคน ไปเอ้ย เอ้ย
Almost there, and the players can feel it.
เอ้ย มา นี่ฮาแลนด์รู้จัก เปล่า
It's found its way to him.
เอาลิงอุ้ยแม่งซ้ำไป
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
อุ้ยคนใกล้ถึงความจริงแล้ว ครับ อีก 3 นาทีไม่รวมทด อีก3 นาทีครับผมนี่เนต้าบอกเลยนี่รู้จักเปล่าเนต้าโขกไปดินี่บอกเลยลูกกลางอากาศนี้
Finds himself eased off the ball.
ไม่เคยกลัวใครเนต้าบอกทุกคน ปิดจ็อบครับผมนี่มาเอาบอลนี่เพื่อน
He's through.
มาเอาบอลนี่เพื่อน
He's on the back foot.
เอาบอลนี่เพื่อนมา มาเพื่อนมาเอาบอลดิ
Oh, sweet feet.
มาปิดจ็อบครับผมนี่ ยังไง
That's great strength on the ball.
หาบอลเจอ เปล่า หาบอลเจอเปล่าปั่นเจี๊ยบเรียบร้อยครับผม run
And it's Neymar.
and chip
Hoists it high.
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยครับผมเด วี่
Going after it. And the whistle's gone.
เรียบร้อ ย 1,800ครับน้องๆ
He was offside.
นี่ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จครับผม อ้าวหวานเจี๊ยบมาดีครับ
So that's it.
เฮ้ย
It is all over. What a match, what a comeback.
โอ้โห
That is how to respond to adversity.
โอ้ลืมมาวีแวนทุกคนโอ้โห
Truly deserving winners.
ลืมมาวีแวน
And after all of that, Jim, what are you thinking?
โอ้ โอ เคทุกคน
Look, this is a good win for me. They know they've got the organisation and the discipline, and that's what gave them the platform to go on and win this.
โอ้นี่ ประมาณนี้นะครับผมมาเดือดเกม สุดท้าย โอ้ ที่สุดเราขึ้น 1,800จนได้ครับผมแบตหมดเลยครับผมโดนไปเกมนี้
From us, many thanks.
เหนื่อยเลยครับผม โอ้